วิธีการย้อมผ้าบาติกโดยปกติแล้วเป็นงานหนักต้องใช้เวลานาน และผ้าที่ได้ยังอาจมีสีสันไม่สม่ำเสมอกันอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แต่วันนี้มีผู้แทนธุรกิจที่เขาผลิตเครื่องมือที่ทำให้การย้อมผ้าบาติกเป็นเรื่องที่ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น แถมยังช่วยให้การออกแบบลวดลายและสีสันของผ้าหลากหลายขึ้นอีกด้วยค่ะ
ก็จะผสมผสานอันนี้ก็จะเป็นมัดลาย
เครื่องมือที่แอนพูดถึงก็คือเครื่องย้อมเย็นกึ่งอัตโนมัติเครื่องนี้ละค่ะ ซึ่งคุณโฉมสุดาผู้แทนธุรกิจเล่าให้ฟังว่าเธอประสบปัญหากับวิธีการย้อมผ้าแบบเดิมมานาน จึงคิดที่จะแก้ไขปัญหาของการย้อมที่ไม่ได้มาตรฐาน จึงขอให้สถาบันวิจัยของรัฐช่วยพัฒนาและออกแบบเครื่องย้อมผ้าระบบย้อมเย็นกึ่งอัตโนมัติขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตผ้าบาติกของเธอค่ะ
ลวดลายต่างๆหลายๆลายอย่างเงี้ยค่ะ
เครื่องย้อมเย็นของเราทำให้การย้อมผ้าง่ายขึ้นยังไงบ้างคะ
เครื่องนี้เพิ่งเริ่มใช้ได้ปีกว่าค่ะ แล้วก็คือมันยังเพิ่งเป็นเครื่องต้นแบบอยู่ คือจริงๆต้องการที่จะให้ช่วยเป็นเครื่องทุ่นแรงให้กับพนักงานของเราเนี่ยค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาย้อมเนี่ยเราจะต้องใช้แรงคนนะคะใช้มือยกขึ้นยกลงเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้เกิดความเมื่อยล้า
อืม
ทีนี้เครื่องตัวนี้เนี่ยพอได้มาเนี่ยช่วยทุ่นแรงเยอะเลย
แล้วมีคิดต่อยอดไปทำเครื่องจริงไหมคะ
ค่ะ เพราะว่า คือทำแล้วเนี่ยมันให้ผลตอบรับที่ดี
ค่ะ
ทั้งกับตัวเราแล้วก็ทั้งกับลูกค้า
ค่ะ
เพราะว่าทำให้เนื้อสีที่ได้ออกมาจากผ้าเนี่ยมันจะดูสม่ำเสมอ ก็เลยคุยกับทีมงานที่เป็นผู้ผลิตเครื่องแรกให้ว่าเราอยากจะได้เครื่องที่มัน ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็ไม่เป็นกึ่งอัตโนมัตินะคะคือเป็นเครื่องอัตโนมัติไปเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คาดว่า ชิ้นงานตัวใหม่เนี่ยน่าจะออกมาประมาณปีหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอเปลี่ยนมาทำแบบนี้แล้วเนี่ยลูกค้าเขาว่ายังไงบ้างคะ
ก็ลูกค้าก็ดีใจ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาอยากได้อะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆ
อืม
ก็มันก็เกี่ยวเนื่องกับว่า ทำให้เราได้คิดงานได้มากขึ้นนะคะก็เลยทำให้เนื้องานเนี่ยมันก็จะได้ตัวอย่างใหม่ๆมากขึ้น
ค่ะ และตอนนี้ผู้แทนธุรกิจรายนี้ยังมีแนวความคิดในการพัฒนารูปแบบสีสันและลวดลายของผ้าให้มีความแปลกใหม่อยู่เสมอๆค่ะ เพื่อเจาะกลุ่มตลาดผู้บริโภคให้กว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ และเช่นเคยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ คลิกเข้ามาชมได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด ค่ะ สวัสดีค่ะ